จบไปแล้วนะคะสำหรับลองลองอะไรลองโชว์ลองโชว์นั่นเองนะ,ะทุกคนทำพยากกนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ช่องเราด้วยนะสวัสดีค่ะกินต่อละบอกว่าเราขำม,มากครับตั้งแต่แรกเดมือใน,ใน,ใน,มนเป็นแบบนี้อย่างเลยอะ Why am I looking at you? You're a picture in a frame.